อื้อหือ นางร้ายช่อง 3 กับบิกินี่สุดแซ่บ เผ็ดจนลมหายใจขาดห้วง หายจากการอวดรูปแซ่บๆไปนานทีสำหรับนางร้ายสาว แพง ภิชาภัทร ล่าสุดสาวแพงออกมาอวดลุคสุดแซ่บให้มาชมกันเต็มๆ โดยลุคแรกเป็นทูพีซสีน้ำเงิน ที่บอกเลยว่ามองจากดาวอังคารลงมายังรู้เลยว่าแซ่บ ไหนจะลุคชุดทูพีซสีชมพูอมแดงอีก ที่เมื่ออยู่บนตัวของเธอและยิ่งเผยความเด็ดให้เห็นแบบจัดเต็ม